ปิดตัวแล้วที่อินเดีย OPPO A53s 5G สมาร์ทโฟน 5G ราคา 6,000 บาท ใช้ชิป Dimensity 700 จอ 6.5 นิ้ว กล้องหลัง 3 ตัว พร้อมแบต 5,000 mAh เปิดตัวแล้วที่อินเดีย OPPO A53s 5G สมาร์ทโฟน 5G ราคา 6,000 บาท ใช้ชิป Dimensity 700 จอ 6.5 นิ้ว กล้องหลัง 3 ตัว พร้อมแบต 5,000 mAh ล่าสุดทาง OPPO ประเทศอินเดียก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น OPPO A53s 5G สมาร์ทโฟนน้องใหม่จากตระกูล A Series นั่นเองครับ ส่วนสเปคจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ มีตัวเครื่องขนาด 163.9 คูณ 75.7 คูณ 8.4 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 186 กรัม หน้าจอแสดงผล LCD Ultra Clear Eye Clear Display ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียดระดับ HD+ 720 คูณ 1,600 พิกเซล 269 พิกเซล per inch อัตราส่วน 20:9 มีค่า refresh rate ระดับสูงสุด 60 เฮิรตซ์ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 700 5G Octa-Core GPU เป็น Mali G57 MC2 มีแรมให้เลือก6 GB กับ8 GB ส่วนรอมให้มาที่ 118 GB รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ micro SD สูงสุด1 TB ระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย ColorOS 11.1 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว AI Triple Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 กล้องตัวที่ 2 เป็น macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 รองรับการถ่ายภาพระยะใกล้สุด 4 เซนติเมตร กล้องตัวที่ 3 เป็น Portrait ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีระบบสแกนใบหน้า รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Dual Band มีบลูทูธ 5.1 มีช่องหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ มีทั้งหมด 2 สีคือ Crystal Blue และ Ink Black ครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อแบบ USB Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จแบบ 5 โวลต์ 2 แอมป์ครับ สมาร์ทโฟน OPPO A53s 5G มีรุ่นราคาตามนี้ครับ แรม6 GB ROM 118 GB ราคาอยู่ที่ 14,990 รูปี หรือประมาณ 6,300 บาท รุ่นแรม8 GB ROM 118 GB ราคาอยู่ที่ 16,990 รูปี หรือประมาณ 7,200 บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ